ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะครับ และเช่นเคยตามที่ย้ำกันอยู่เสมอนะ ต้องย้ำเสมอเลยเพราะบางทีมีคนใหม่ๆเข้ามาดูนะ ว่าการดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมโดยกว้างนะ อย่าเอาไปตัดสินใจ อย่าเอาไปตัดสินใคร อย่าจิตตก อย่างมงาย ดูเพื่อความบันเทิงดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เพราะมันไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะจ๊ะ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวที่ไลน์ Motto 95 ที่ให้ไว้นี้ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม คุณจะได้เลือกไพ่เองตั้งคำถามเองมันจะตรงกับคุณมากกว่า ความแม่นยำจะสูงขึ้นนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันในหัวข้อ เขาชอบอะไรในตัวคุณ เขาชอบอะไรในตัวคุณก็มีไพ่ให้เลือก 3 กองเช่นเคย 1 แดง 2 เหลือง 3 ม่วง นี่บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะว่าแดง1แดง 2 เหลือง 3 ม่วง ไม่ต้องมาถามนะว่าสีไหนเบอร์อะไร <laughs> 1 แดง 2 เหลือง 3 ม่วงบอกชัดเจนแล้วนะครับผมนะ โอเคก็อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความได้ลุ้นนะ เหมือนได้เลือกด้วยตัวเองนะ กึ่งๆจะดูส่วนตัวแล้วนะเนี่ยแต่ถ้าคุณจะดู2กองหรือ3กองดูหมดเลยก็ไม่มีใครว่าแล้วแต่นะ เอาตามสบายใจเลย เพียงถ้าดู3กองเลยมันก็ไม่ได้ลุ้นเท่านั้นเองนะ อยากก็แล้วแต่ แล้วแต่ถนัดแล้วแต่ความสบายใจนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณ เขาชื่นชอบอะไรในตัวคุณไปดูกันเลยครับโอเคครับ คุณกองที่1นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีในวันนี้นะครับหัวข้อ เขาชอบอะไรในตัวคุณ เขาชอบอะไรในตัวคุณ ดูเป็นแนวทางดูเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม อย่าเอาไปตัดสินใจ อย่าเอาไปตัดสินใครอย่างงมงายนะครับ คุณที่กองที่1คุณได้ไพ่8ไม้เท้า5ไม้เท้าโอ้หนุ่มฮอตสาวฮอตหรือเปล่าครับเนี่ย8เหรียญ อัศวินเหรียญ6ดาบ 1ดาบ The Fool Hierophant คุณกองที่1เขาชอบอะไรในตัวคุณ เขามองคุณเป็นคนเก่งคนแกร่ง มีบุคลิกที่น่าสนใจ คุณดูเป็นหนุ่มฮอตหรือสาวฮอตหรือเปล่า มีคนหมายปองคุณอยู่เยอะนะ คุณรู้ตัวเปล่ามีคนอยากได้คุณเยอะมากเลย ซึ่งเขาก็เห็นตรงนี้ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ เขาเล็งเห็นคุณตรงนี้ เขาชอบคุณที่ความมีเสน่ห์ของคุณ แล้วก็ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนสร้างสรรค์ คุณทำงานเกี่ยวกับงานศิลปะหรือเปล่า คุณทำงานเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์หรือเปล่า คุณเป็นศิลปิน เป็นนักศิลปะ เป็นนักสร้างสรรค์ผลงานหรือเปล่า คุณมีผลงานต่อออกสู่สายตาสาธารณชนหรือเปล่า ประมาณนี้ เขาเห็นผลงานคุณ เขาชื่นชมคุณนะ อัศวินเหรียญคุณดูมีพลัง คุณดูดึงดูดมากเลย เขาชอบอะไรในตัวคุณ นอกจากความสร้างสรรค์ความน่าสนใจความดูมีเสน่ห์แล้วเขายังมองคุณว่าคุณเป็นคนเข้มแข็งคุณเป็นคนแข็งแกร่งคุณเป็นคนที่พึ่งพาได้คุณเป็นคนที่ ดูละลาดูไม่ค่อยเดือดร้อนกับเรื่องใดๆแล้วก็ยังดูมีความมีสง่าราศีมีออร่าในคนคนเดียวกัน คุณเป็นคนที่มีสง่าราศีมีราศีจับมีออร่าและดูเป็นคนสบายๆในคนเดียวกัน คุณเป็นคนที่ดูสบายๆก็ได้จริงจังก็ดี สามารถเข้ากับคนได้ทุกระดับทุกรูปแบบเขามองคุณแบบนี้เขาชื่นชมคุณประมาณนี้ครับคุณกองที่หนึ่งเขาชอบอะไรในตัวคุณก็จะตามที่บอกไปแล้วนั่นแหละนะเอามารวมๆกันก็คือคุณดูดีดูเป็นคนสบายๆดูเข้าถึงง่ายดูพึ่งพาได้ดูมีเสน่ห์ดูมีคนชอบเยอะแล้วก็ดูมีความคิดสร้างสรรค์และถ้าคุณยิ่งคุณมีผลงานนะเขาจะเป็นแฟนคลับคุณได้เลยแหละนี่ประมาณนี้คุณกองที่หนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับเขาชอบอะไรในตัวคุณก็ดังที่กล่าวไปแล้วโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่2กันเลยครับไป โอเคครับคุณกองที่2นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อเขาชอบอะไรในตัวคุณคุณได้ไพ่10ดาบ เครียดอะไรอยู่หรือเปล่า6ถ้วย อัศวินดาบ The Lovers เนี่ย7เหรียญ3เหรียญ Wheel of Fortune 2ไม้เท้าโอ้คุณกองที่2เขาชอบอะไรในตัวคุณ คุณกำลังเศร้าอยู่หรือเปล่า คุณเคยปรึกษาอะไรเขาหรือเปล่าเขาเป็นที่ปรึกษาของคุณใช่ไหม คุณมีปัญหาส่วนตัวแล้วคุณไปปรึกษาเขาใช่ไหม เขาเป็นที่ปรึกษาที่ดีเขาชื่นชอบคุณตั้งแต่แรกพบตั้งแต่แรกคุยแล้วล่ะเขารู้สึกว่าคุณจริงใจตรงไปตรงมาดีมีอะไรก็เล่าให้เขาฟังหมดเลย เล่าอย่างหมดเปลือกแบบว่าคือเขาชื่นชมที่คุณไว้ใจเขาคุณกล้าเล่าเรื่องส่วนตัวให้เขาฟัง และนั่นน่าจะเป็นเรื่องความรักด้วยใช่ไหม คุณเอาเรื่องความรักของคุณไปปรึกษาเขาใช่ไหม น่า ระวังตกหลุมรักที่ปรึกษานะครับคุณกองที่สองปัดโธ พลังงานดีขนาดนี้นี่ คุณเองก็ชื่นชมเขาโธ่โชคชะตานำพาคุณมารู้จักกันอยู่ดีๆใครจะไม่นึกว่าคุณจะต้องมาปรึกษาคนคนนี้จะต้องมาพูดคุยคนนี้จะได้มาพบคนนี้นี่ ดวงโดดเด่นมาก แต่หัวข้อนี้ที่เราถามกันว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณก็อย่างที่บอกกันแหละ มันเป็นความประทับใจแรกที่บอกไม่ถูกแต่ที่เขาชื่นชมมากเลยคือคุณเป็นคนตรงไปตรงมาคุณฉลาดพูดฉลาดถามแล้วก็ เขาประทับใจที่คุณไว้ใจเขา เขาสามารถให้คำปรึกษาคุณได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าคุณจะเศร้าใจทุกข์ใจอะไรมาคนคนนี้จะเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้อีกระยะยาวๆเลยไม่แน่นะ ดีไม่ดีปรึกษากันไปปรึกษากันมาคุณอาจจะตกหลุมรักกันเองอาจจะ ตัดสินใจมาคบหากันก็เป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้น รักษาคนคนนี้ไว้ให้ดีๆเขาเป็นที่ปรึกษาที่ดีของคุณมากๆเลยเขาชอบอะไรในตัวคุณเขาชอบที่คุณเป็นตัวคุณนี่แหละคุณมองโลกในแง่ดีคุณมีพลังงานบวกคุณจริงใจคุณตรงไปตรงมาคุณกล้าเล่า เรื่องส่วนตัวให้เขาฟัง เขารู้สึกเป็นเกียรติมากที่คุณไว้ใจเขาเขาชอบคุณตรงนี้แหละนะคุณกองที่2ประมาณนี้รักษาเขาไว้ดีๆนะครับที่ปรึกษาคนนี้ดีและจริงใจมาก มีโอกาสคบหากันในระยะยาวดีไม่ดีอาจพัฒนาเป็นคู่รักได้ด้วยนั่นแน่ถ้าคุณโสดนะถ้าคุณโสดหรือกำลังเลิกกับแฟนหรืออกหักมาอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณอกหักมาแล้วคุณมาปรึกษาคนเนี้ย มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ครับคุณกองที่2โอเคครับเอาใจช่วยนะครับเดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับไปโอเคครับคุณกองที่3นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อเขาชื่นชอบอะไรในตัวคุณเขาชอบอะไรในตัวคุณคุณได้ไพ่5ถ้วย3ไม้เท้า Judgment Justice Judgment Justice ขึ้นคู่กันเลย เด็กถือไม้เท้าTemperance สี่เหรียญก็มาเขาชื่นชอบคุณตรงไหนหนึ่งไม้เท้าชัดเจน เขาชื่นชอบในความยุติธรรมของคุณ คุณเคยร่วมงานกับเขาไหมคุณเคยค้าขายอะไรกับเขาไหมแบบเป็นคู่ค้ากันไหมหรือว่ามีความเกี่ยวข้องกันทางใดทางหนึ่งไหมหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนเพื่อนร่วมงานอะไรก็แล้วแต่ต้องมีความเกี่ยวข้องกันอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ต้องมีความเกี่ยวข้องกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่งและรู้จักกันแล้ว คนคนนี้หมายถึงคนที่รู้จักกันแล้ว เป็นพลังงานของคนที่รู้จักกันจริงๆเคยเจอกันแล้วถ้าจะถามถึงคนในเน็ตคนที่ไม่เคยเจอตัวจริงกันคนที่เคยเห็นแต่รูปไม่ใช่พลังงานนี้นะครับกดปิดกดข้ามไปเลยไม่ใช่ จะเป็นคนที่เคยรู้จักกันแล้วและเคยเจอกันแล้วเท่านั้น เขาชอบอะไรในตัวคุณเขาชอบความยุติธรรมความตรงไปตรงมาของคุณความซื่อสัตย์ของคุณ ความที่คุณเป็นคนที่ว่าถูกก็ว่าถูกผิดก็ว่าผิดไม่เข้าข้างพวกพ้องแล้วก็ยินดีที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง คุณมีศักดิ์ศรีในตัวเองคุณมีความดื้อในตัวเองซึ่งเป็นความดื้อที่ดีมันไม่ใช่ความดื้อที่เสียหาย จะเรียกว่าทิฐิก็ไม่ใช่เพราะทิฐิมันคือความรั้นแบบไม่ดีสักเท่าไหร่เรียกว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงดีกว่าเขาเล็งเห็นตรงนี้เขาชื่นชอบคุณตรงนี้ ถ้าสิ่งไหนถูกต้องคุณจะยืนยันว่าถูกต้อง ถ้าสิ่งไหนผิดคุณก็จะยืนยันว่าผิด คุณจะเถียงหัวชนฝาเลยถ้าได้รับความไม่ยุติธรรม เขาประทับใจคุณตรงนี้ คุณมีความกล้าแกร่ง คุณกล้าท้าชน กับความไม่ถูกต้อง คุณมีพลังดูมีอำนาจบารมีในตัวเอง และดูเป็นที่พึ่งพาได้ของคนทั่วไป ความยุติธรรมของคุณ ความกล้าแกร่งในใจของคุณเนี่ยเป็นพลังงานที่เขาสัมผัสได้ เขาชอบคุณมากเลยตรงนี้ เพราะเขารู้สึกว่าคบหาคุณแล้ว ชีวิตจะเจริญก้าวหน้า จะมีแต่ความถูกต้อง จะไม่มีการ ทุจริตใดๆเกิดขึ้น จะไม่มีการ แอบซ่อนความรู้สึกไม่ดีใดๆ จะไม่มีการโกงกันนะ กรณีเป็นคู่ค้า ก็จะไม่มีการคดโกงกัน จะเป็นการค้าขายทำงานร่วมกันอย่างซื่อสัตย์ ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานก็จะไม่มีการหักหลังกัน เขาเชื่อมั่น เขาชอบคุณตรงนี้ ไม่มีการโกงกัน ไม่มีการหักหลังกัน เขาเชื่อว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดี เป็นกัลยาณมิตรที่ดี และถ้าต่างคนต่างโสดสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นคู่รักได้ แต่จะเป็นคู่รักที่ไม่หวานนะ ไม่โรแมนติกนะบอกไว้ก่อน จะเป็นคู่รักที่ใช้ความถูกต้องเข้าหากัน คุยกันด้วยความถูกต้อง คุยกันด้วยเหตุผลนะ จะไม่หวานแหววเท่าไหร่ ใช้เหตุผลใช้ความถูกต้องมากกว่าใช้หัวใจใช้อารมณ์ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าหลายคู่ที่มาดูดวงเนี่ยใช้อารมณ์เยอะ แล้วมาบอก เอ้ยทำไมดูดวงออกมาดีทำไมคบกันแล้วไม่เห็นดีเลย พอถามไปถามมา เอ้า บล็อกกัน งอนกัน ไม่อ่านไลน์อ่านไม่ตอบ งอนกันเรื่องไม่เป็นเรื่อง งอนกันเรื่องงี่เง่า ขอโทษนะที่ต้องพูดตรงๆนะ คืองี่เง่าใส่กันน่ะ ต่อให้ดวงดี แต่ถ้าคุณงี่เง่าใส่กันมันก็ไม่ดี ถึงบอกว่าดวงเนี่ยมันเป็นเรื่องของการดูเป็นแนวทาง มันไม่ใช่ว่าดูแบบนี้ แล้วมันจะต้องเป็นไปตามนี้ ไม่ใช่ บ้าแล้ว เกอนะ ขอโทษที่ต้องพูดตรงๆนะ หลายคนมาบ่นผมบอกพี่มอสทำไมดูออกมาดี เอาจริงไม่เห็นดีเลย คุณต้องไปปรับที่นิสัยคุณนะ ขอถือโอกาสสอนเลยอย่าว่ากันนะ อย่าโกรธกันนะ ที่แนะนำเนี่ยเพราะหวังดีนะ เจอมาหลายคนแล้วนะครับผมนะ ดูดวงเป็นแนวทางนะครับนะ โอเค <laughs> ฉลับไปยาวเลย โอเคไม่เป็นไร ถือว่าพี่ๆน้องๆนะ แนะนำก็ได้ความหวังดี โอเค ประมาณนี้คุณกองที่3 เขาชอบอะไรในตัวคุณก็ประมาณนี้แหละ ยุติธรรมพึ่งได้ ประมาณนี้ชัดเจนคุณกองที่3 โอเคนะครับ ก็ครบถ้วน3กองแล้วนะครับ กับหัวข้อวันนี้การดูดวงเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อเขาชอบอะไรในตัวคุณประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะถูกอกถูกใจกันนะครับ กับสไตล์การดูดวงของพี่มอสตรงไปตรงมาชัดเจนนะ ชัดเจนตรงประเด็นไม่เยินเยอะแบบที่หลายๆคนคอมเมนต์มาขอบคุณมากนะครับ ก็ถ้าอยากดูให้มันตรงมากขึ้นแม่นยำยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ LINE Motto 95 ที่ให้ไว้นี้นะครับ คุณจะได้ตั้งคำถามเองเลือกไพ่เองมันจะแม่นยำมากขึ้นนะ ประมาณนี้นะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการ Subscribe ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ผมรู้ว่าทุกคนยังอยู่กับผมไม่หนีไปไหนนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ